มาแล้วมาแล้วนอ นทพ มาแล้วทุกท่าน มารับใช้ให้บริการ มารับใช้ให้บริการ สร้างสุขพื้นฐานให้ชาวประชา
อาตมาพระบัวขาวหัวหน้าคณะสงฆ์ สำนักสงฆ์โคกแซออ ขอเจริญพร หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ที่นำ จิตอาสามาพัฒนาที่สำนักสงฆ์โคกแซออขอเจริญพร